สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้มาเบิ่งขนมไทยก่อนเป็นคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ประมาณเที่ยงกว่าๆ เดี๋ยวยายไพลงขนมตำลาวให้คลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดรอแนวทางยายไพกะเดี๋ยวลงให้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายไพคำนวณก่อน อ่านคลิปนี้แล้วไป เดี๋ยวไปคำนวณก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแท้ๆนั้นมีฟันให้เม็ดเดียวเลยพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ แนวทางอาจารย์ท่านแรก หน่วยบนนะคะ หน่วยบนแนวทางของแอดตาเนาะ งวดที่แล้วหน่วยบนให้ 5 นะคะ เริ่มใส่งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 6 มาหลักหน่วยบนว่าซั่น พี่น้อง เลขงวดนี้สิบ่มา 68 ซะบ่พี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เอาเลขเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องนี่ มาเบิ่งค่ะ แอดสตางค์นะคะ เพิ่นบอกว่า 2 ตัวบนชุดเต็ม ไผมักแนวทางแอดสตางค์งวดที่แล้วเข้า 65 ตรงเลยเนาะ เอางวดนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะ ขอโทษขออภัยยายไพบ่ได้อ่านให้ คันตัวเลขหลายต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใด เฮ็ดอีหยังบ่ถืกอกถืกใจยายไพก็ต้องขอโทษ ณ ตรงนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอีหยังเนาะนี่ อันนี้เป็นแนวทางของกุยเซาะกาวนะคะ 1 กันยาพี่น้องคะ แคปหน้าจอเลยเนาะ ยายไพอ่าน 2 ตัวให้เนาะ 3 ตัวแคปหน้าจอได้เลยเนาะ มี 52 29 70 6 73 63 72 53 62 08 และ 74 ส่วน 3 ตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งชุดชนตัวเน้นเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ สูตรนี้มาได้บนล่างว่าซั่น ขนมลาวกับเข้าดีเด้พี่น้อง อ่ะ จริงๆ เดี๋ยวยายไพจะลงให้เป็นคลิปแรกเลยเนาะ สำหรับแนวทางของแอดลูกสายน้ำหรือว่าแอดกุยซอกาวนี่แหละพี่น้องคะ ตำลาวงวดที่แล้วเกือบแตก 3 เนาะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 63 65 งวดนี้เน้น 49 กับ 40 นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ สามตัวมีอยู่ที่ 48 49 40 แต่ว่าเพิ่นเน้น 49 กับ 40 สูตรนี้มาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สามคู่พี่น้องคะ เพิ่นเน้นให้เหลือแค่สองคู่เนาะ เอามากับพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นหน่วยบนนะคะ สำหรับแนวทางหวยเพชรบูรณ์นะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นหน่วยบนที่ 812 นะคะ มากระจวดจัดต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตัดจากครบบนเหลือ2คู่2ตัวทึ่งนิติจัดแหลกค่ะพี่น้องคะ13กับ39ว่าสันพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นแนวทางของแอดทอนบ่แอดทอนกับแอดต่อจำบ่ค่อยได้ปานใดต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้ว2ชุดเข้า865งวดนี้965 945เนาะค่ะเนาะ3ตัวบนตรงโตดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยว่าซั่น971กะแล้วก็2ตัวที่97 71 91 264 26 24และ64เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดไพนะคะพี่น้องค่ะแอดไผ่บรรเลงเลขเนาะค่ะ8 628 638และ648ไผมาคอยเอานำไปใส่เด้อพี่น้องเด้อห้ามดราม่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่าผสมมาว่าสั่นพี่น้องชุดเต็มบ่ไม่จำกัดหลักว่าสั่นตรงโตดเนาะ13 39 48และ58แสดงว่าอันยายไพมาลงให้กันคือเพิ่นตัดมาแล้วเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างสำหรับแนวทางของแอดกมลแก้มใสเนาะชุดเดียวแขนๆ20ชนกันกับแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะขนมไทยคนมักเลขว่าสั่นพี่น้องค่ะ16สิงหาวังหันให้เขา68 65เนาะงวดนี้มาตามต่อลองเบิ่งเด่นหนึ่งนะคะพี่น้อง2ตัว93 35 15และ59เนาะ2ตัว9 3ตัวอยู่ที่935และ159เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าล่างตัวเดียวแขนๆหาแนวมาใส่ศูนย์แม่พี่น้องเนาะหันผู้ใดบ่มัก2เอาแนวมาใส่ศูนย์ก็ได้นะคะได้เด็กเด่นตัวใดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นขนมไทยคือขนมลาวเนาะนี่ขนมลาวเนาะพี่น้องเนาะดับบนตัวเดียวบนดินแผ่นฟ้าดับหาเนาะค่ะเนาะห้าไม่มาบนเนาะอันนี้3ตัวนะคะ3ตัวโตดชุดเต็มเอามาโตดได้นะคะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะงวดที่แล้วเข่า865เนาะงวดนี้มี78901 2 3 4เนาะค่ะวินครบ3ตัวทึ่งบนดินแผ่นฟ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางเนาะค่ะขอโทษเด้อพี่น้องขอความทางเพจหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นบอกว่าเลขตารางแอดคม 1/9/68 นะคะ295 29650 78นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างเอ้ย10ล่างนะคะ10ล่างเดินดีของแอดนูน้ำเนาะผู้ใดรอนะคะงวดที่แล้วเขา63เนาะขนมไทยเด้อพี่น้องขนมลาวยังบ่มาเนาะงวดนี้นะคะ 1/9/68 126เนาะค่ะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้ขนมไทยคือขนมลาวเนาะพี่น้องเนาะขนมไทยแอดโนนาสูตรใหม่นะคะพี่น้องงวดที่แล้วเขา865 เข้าต้อง 65 เนาะ งวดนี้ 809 800 819 810 609 600 เนาะค่ะ แล้วก็ 619 610 เนาะค่ะพี่น้อง หลักร้อยอยู่ที่มี หลักร้อยมีอยู่ 8 กับ 6 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดหมาน้อยคอยฮักเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไผมักค่อยจวดเด้อ เพิ่นก็หลุดมาสองงวดสามงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามต่อจ้า งวดนี้สะบนกันล่าง เอาจวดบนจวดล่างนำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่า 3 ตัวบนอยู่ที่ 618 619 628 629 เนาะค่ะ 2 ตัวบนอยู่ที่ 19 29 18 28 นะคะ เพิ่นน่าจะเน้น 19 กับ 29 เนาะ ข้างล่าง 42 43 52 และ 53 เน้นๆ หนักๆ แข็งๆ มักกะจวดโลดว่าซั่น 42 ตัวเดียวล่าง เอาขึ้นเทิงนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสือคิมชากลางลาว ชุดจัด 2 ตัวล่าง 02 03 04 12 13 14 นะคะ พิจารณาได้เนาะ หลัก 10 มี 0 กับ 1 เนาะค่ะพี่น้องคะ หลักหน่วย 2 3 4 เนาะ สำหรับแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าเลขเด่น 10 ล่างเนาะ 7 กับ 8 งวดที่แล้ว 6 กับ 7 มา 6 งวดนี้ 7 กับ 8 มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทาง 10 ล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเซอร์เวย์ไทยวัดว่าซั่นพี่น้องคะ งวดที่แล้วเข้าโตด 8685 เนาะ แล้วก็เด่น 8 นะคะ แล้วก็สองตัวเข้า 65 งวดนี้มาตามตัว ตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 6 เนาะค่ะ สองตัว 62 63 64 23 24 43 เน้น 62 พี่น้องคะ 324 362 462 364 แล้วก็ 863 เซอร์เวย์ไทยวัดนะคะพี่น้องคะ เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง งวดก่อนให้ 63 64 ว่าซั่น งวดนี้ให้ 42 กับ 46 มักกะจวดว่าซั่นพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหลัก 10 บนเนาะ 7890 บนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า รัฐบวม มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะ เบิ่งแต่ขนมลาวหลาย มาเบิ่งขนมไทยเพิ่นเด่น 4 42 43 46 ชุดวินอยู่ที่ 23 46 อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะ มาเบิ่งค่ะ สูตรนี้นะคะ 958 985 นิติจัดแหลก เอามักสูตรใดค่อยแคปหน้าจอเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาปิดท้ายด้วยแนวทางสิงห์คะนองว่าซั่นพี่น้องคะ เด่นนะคะ เด่น 9 เนาะ เพิ่นบอกว่า 97 และ 92 สูตรล่างกันบนเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า